สวัสดีครับนักเรียนป .2 ทุกคนพบกับ aksononlearn วิชาวิทยาศาสตร์กับครูแม็กพร้อมกับหนังสือคู่ใจ หนังสือวิทยาศาสตร์ป .2 เล่มที่ 1 ของอักษรนะครับเราก็ยังคงตะลุยบุกไปเรื่อยๆนะครับกับเรื่องนี้เลยครับปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืชและมาถึงครั้งที่ 4 กันแล้วนะครับจากในคาบเรียนที่ผ่านมาเราพูดถึงแสงและเราก็มาพูดถึงน้ำว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับแต่นั่นคือความรู้ที่ได้มาจากการอ่านเขาเขียนมาว่าปัจจัยสำคัญของพืชต้องเจริญเติบโตต้องมีน้ำด้วยเราก็แค่รู้ครับแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ทดลองไม่ได้เห็นกับตานะครับเพราะวันนี้เนี่ยนะครับจากความรู้ที่ผ่านมาเรื่องแสงนะครับแล้วก็มาเรื่องน้ำนะครับดังนั้นนะครับเราจะมาทำกิจกรรมนะครับที่จะบอกเราว่าน้ำเนี่ยนะฮะสำคัญจริงๆหรอเห็นไหมเนี่ยเขาสงสัยเห็นไหมเนี่ย เรารู้ได้อย่างไรว่าน้ำเป็นปัจจัยในการดำรงชีวิตของพืชเห็นไหม นะครับถ้าบอกไปปุ๊บก็เหมือนแค่รู้ไงแค่รู้แต่ว่ารู้ได้ยังไงนี่เน้นคำนี้เลยรู้ได้ยังไงฮะแค่อ่านมาเนี่ยมั่นใจหรอเห็นไหมเรามีความเป็นนักวิทยาศาสตร์จริงไหมครับดังนั้นครับนี่เลยต้องทำกิจกรรมกันดีกว่าเย้ นะครับกิจกรรมนี้นะครับก็ชื่อว่ากิจกรรมที่2ครับน้ำมีความสำคัญกับพืชหรือไม่บางคนยกมือตอบมีครับมีแน่นอนครับผมเคยไม่รดน้ำต้นไม้นะครับทำไมถึงไม่รดอ๋อผมขี้เกียจครับ <laughs> โอ้โหเป็นไงเอ่ยตายหมดเลยใช่ไหมนะครับโอเคแต่ว่านักเรียนบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยใช่ไหมครับดังนั้นเราก็จะมาทำกิจกรรมนี้กันเลยครับโดยจุดประสงค์ก็คือทดลองครับ และระบุว่าพืชต้องการน้ำเพื่อการเจริญเติบโตครับเอาแบบให้ชัวร์ๆนะให้มั่นใจนะว่าต้องการจริงนะโอเคต้องเตรียมต้องใช้อะไรบ้างครับเริ่มต้นจาก1ครับน้ำ1ถังโอ้จัดมาเลยครับน้ำ1ถังป้ายชื่ออุ๊ยคล้ายกับกิจกรรมก่อนหน้านี้เลยนะครับใช่ไหมที่ต้องมีป้ายนะครับบอกว่านี่เป็นใบที่1บอกว่านี่เป็นใบที่2นะครับต้นถั่วเขียว2ต้นจากกิจกรรมที่ผ่านมายังจำได้ไหมเราเพาะตั้ง10วันเนี่ยและเราเพาะไว้ตั้ง20ต้นโอ้โหนะครับจะมาใช้แค่2ต้นเนี่ยไม่เอานะครับเราเลือก2ต้นที่มีขนาดเท่ากันมาแล้วรอบนึงใช่ไหมเดี๋ยวคราวนี้ต้องใช้ต่อนะครับโอเค4ครับดิน1ถุงครับ 5 ไม้บรรทัดครับและ 6 กระป๋องนมเอามา2ใบนะครับเพราะต้องปลูกนะครับ2ต้นนั่นเองโอเคนะครับดังนั้นเรามาดูนะครับขั้นตอนกันเลยดีกว่านะครับลองทำดูลุยนะครับแบ่งกลุ่มกลุ่มละ 3-4 คนนะครับครูแม็กครับใช้กลุ่มเดิมได้ไหมได้นะครับใช้กลุ่มเดิมก็ได้แล้วร่วมกันตั้งสมมติฐานว่าน้ำมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชหรือไม่นะครับเรามาลองตั้งดูครับว่าน้ำเนี่ยน่าจะมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชเพราะอะไรคิดว่าอย่างไรหรือถ้าเกิดคิดว่าไม่น่าจะมีผลก็เพราะอะไรเคยไปเจอเหตุการณ์อะไรมาลองเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับโอเคแล้วก็บันทึกผลลงในสมุดครับ2มาแล้วเริ่มเลยลงมือเลยลงมือเลยนะครับมีดินมีกระป๋องใบที่1กระป๋องใบที่2นี่สมุดจดพร้อมเทดินนะครับโอเคครับทำการทดลองเพื่อตรวจสอบผลการตั้งสมมติฐานครับว่าจริงหรือไม่จริงนะครับโดยติดป้ายที่ ใบที่1เนี่ยเลยนะครับกับใบที่2เนี่ยไว้ด้านนอกนะครับของกระป๋องนมอย่างละ1ใบกระป๋องนมปังปังติดโป๊ะโป๊ะเสร็จเรียบร้อยจากนั้นครับเตรียมดินปริมาณเท่าๆกันนะครับเราต้องกำหนดให้ดินในทั้ง2กระป๋องเนี่ยเท่าๆกันแล้วก็ควรต้องเป็นดินที่นะครับซื้อมาพร้อมๆกันนะครับไม่ใช่ว่าโอนคนนึงซื้อดินมาจากอีกที่นึงอีกคนนึงซื้อดินมาจากอีกที่นึงแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็จะแบบว่าไม่ยุติธรรมไงอย่างนี้ก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าพืชของเราเนี่ยมันแตกต่างกันใน2กระป๋องเนี่ยเป็นเพราะน้ำหรือเป็นเพราะดินใช่ไหมครับก็ต้องใช้ดินที่มาจากถุงเดียวกันเลยจะได้มั่นใจนะครับโอเคใส่ลงไปในกระป๋องนมทั้ง2ใบนะครับ ต่อมาครับให้เลือกต้นถั่วเขียวนะครับจากที่เพาะในกิจกรรมที่1ที่ผ่านมานะครับเอา2ต้นที่มีความสูงเท่าๆกันอีกแล้วจริงไหมจะได้เริ่มต้นเนี่ยมีขนาดเท่ากันก่อนนะครับนำมาปลูกลงในกระป๋องนมใบละ1ต้นจากนั้นตั้งกระป๋องนมทั้ง2ใบไว้ในที่ที่มีแสงส่องถึง บางคนตอบไม่เท่ากันไม่ใช่แล้วนะ กิจกรรมก่อนหน้านี้เราไปวางคนละที่แสงมาถึงเท่ากันไหมมาถึงไม่เท่ากันหรืออาจจะวางที่เดียวกันก็ได้แต่ว่าอีกกระป๋องนึงเนี่ยเอากล่องครอบเอาไว้ไม่ให้ได้รับแสงแต่ตอนนี้แสงต้องส่องถึงทำไมเอ่ยเท่ากันนะครับต้องได้รับแสงเท่ากันเพราะเราจะวัดกันที่น้ำไงจริงไหมนะครับต่อมาครับ4รดน้ำต้นถั่วเขียวในกระป๋องที่1ทุกวันวันละ2เวลาคือตอนเช้ากับตอนเย็นหนูว่างตอนเที่ยงค่ะ <laughs> ไม่เอาตอนเช้าตอนเย็นนะครับหาเวลามาหาเวลามานะครับแต่ไม่รดน้ำต้นถั่วเขียวกระป๋องที่2เลยโอ้โหปาดน้ำตา ทำไมไม่ให้น้ำฉันไม่ได้ต้องการความรู้ต้องทดสอบนะครับ5ครับสังเกตการเจริญเติบโตและบันทึกผลนะครับทุกๆ2วันเป็นเวลา10วันครับมีอยู่10วันบันทึกผลทุกๆ2วันแปลว่าต้องบันทึกผลไปทั้งหมดกี่ครั้ง10ตั้งไว้แล้วหาร2ครับโอเคนะครับโอเคนะครับก็5ครั้งนั่นเองครับโอเคนะนำเสนอผลการทดลองหน้าชั้นเรียนแล้วก็ร่วมกันอภิปรายแล้วก็พร้อมกับสรุปผลนะครับโอเคก็กิจกรรมเนี่ยนะครับบอกได้คำเดียวเลยว่าคล้ายกับกิจกรรมที่1มากๆเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยปริมาณที่นะครับพืชได้รับเท่าๆกันคือปริมาณแสงแต่ปริมาณที่แตกต่างกันคือปริมาณน้ำนั่นเองครับใบที่1ได้รับน้ำทุกวันทุกวันใบที่2เนี่ยนะครับกระป๋องเนี่ยนะครับใบที่2ก็เป็นไงนะครับอดน้ำซะอดน้ำซะอดไปเลยนะครับทีนี้นะครับมันมีข้อควรระวังครับเพราะว่ากิจกรรมที่1กับ2เนี่ยเราใช้กระป๋องกันมาเนี่ยนะครับคุณแม่พบว่าบางคนเนี่ยชอบเล่นกันแล้วเกิดอันตรายขึ้นนะครับเกิดอันตรายขึ้น นะครับปากกระป๋องนมเนี่ยที่เอามาใช้ทำกิจกรรมเนี่ยมันอาจจะมีความคมมีแหลมๆเนี่ยต้องระมัดระวังและห้ามนำมาหยอกล้อกันนะครับอันตรายมากถ้าครูแม็กเห็นนะควรจะเข้าไปล็อกคอเลย นะครับห้ามเล่นกันนะโอเคนะครับทีนี้มาดูครับว่าตารางที่เราจะบันทึกผลการทดลองเนี่ยน่าจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับก็จะประมาณนี้ครับว่าเราเนี่ยนะครับจะเริ่มต้นบันทึกเนี่ยนะครับวันที่ปลูกเลยนะฮะว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยมันมีขนาดความสูงของลำต้นเนี่ยเท่ากันแล้วก็มีใบสีเขียวเหมือนกันจริงไหมนะครับแล้วก็เราจะจดบันทึกทุกๆ2วันใช่ไหมครับก็วันที่2วันที่4วันที่6วันที่8วันที่10รวมแล้วกี่ครั้งนะครับ5ครั้งครับจดบันทึกทุกวันจดบันทึกทุกวันนักเรียนก็จะเห็นว่าในแต่ละวันนั้นนะครับทั้ง2ต้นนะครับก็จะแตกต่างกันนะครับวันละเล็กวันละน้อยวันละเล็กวันละน้อยแต่เมื่อรวมนะครับทั้งหมด10วันแล้วผลตอนจบเนี่ยมันจะแตกต่างกันมากเลยนะครับซึ่งทุกคนนะครับลองทดลองกันแล้วเนี่ยพบว่านะครับต้นไหนนะต้นในกระป๋องใบไหนนะที่น่าจะเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ใบสีเขียวเป็นปกติเลยก็คือต้นที่1นั่นเองครับต้นที่1นั่นเองครับลำต้นก็สูงใหญ่เจริญเติบโตได้ดีครูแม็กขอซูมเข้ามาเขียนวันที่10เลยนะเจริญ เติบโต นะครับได้ดีแปลว่า10วันผ่านไปเป็นไงเอ่ยโอ้โห ผิดหูผิดตาเลยนะครับผิดหูผิดตาเลยนะครับแต่พอเป็นกระป๋องที่2ครับน่าสงสาร ได้โปรดได้โปรดขอน้ำหน่อยไม่ได้โปรดไม่เลยครับ10วันผ่านไปเป็นไงโอ้โหกลับมาดูนะครับเจริญ เติบโต น้อยมากนะครับน้อยมากเอ้าครูแม็กครับไม่ใช่ไม่เจริญเติบโตเลยเหรอครับก็อาจจะไม่เจริญเติบโตเลยอาจจะไม่เจริญเติบโตเลยหรืออาจจะน้อยมากนะครับขึ้นอยู่กับว่าบางทีเนี่ยเราไม่รดน้ำ10 วันเนี่ยแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยอาจจะมีความชุ่มชื้นมีน้ำอยู่ในดินอยู่แล้วนึกออกมาก็พอจะแบบเติบโตได้บ้างนิดนึงนะครับแต่ว่าเจริญเติบโตน้อยหรือแทบจะไม่เจริญเติบโตนะครับสิ่งสำคัญก็คือเมื่อขาดน้ำเนี่ยนะครับใบก็จะทำไมเอ่ยใบก็จะเหี่ยวโอ้โหเหี่ยวแป้เลยนะครับแต่ว่าในระหว่างนะฮะวันที่เริ่มปลูกจนถึงวันที่10เนี่ยระหว่างทางตรงนี้นะครับที่เราสังเกตทุกๆ2วันเนี่ยนะครับก็จะแตกต่างกันทีละเล็กทีละน้อยแต่พอผ่านไป10วันอันเนี้ยเห็นชัดเลยเปิดมาโอ้โหนะฮะเปิดประตูบ้านมาดูโอ้โหชัดเจนเลยนะครับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแน่ๆนะครับดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าจากการทำกิจกรรมพบว่าต้นถั่วเขียวในกระป๋องที่1ได้รับน้ำนะครับมีการเจริญเติบโตมากขึ้นส่วนต้นถั่วเขียวในกระป๋องที่2ไม่ได้รับน้ำเป็นไงเหี่ยวเฉานะครับและไม่มีการเจริญเติบโตหรือน้อยมากๆนั่นเองครับดังนั้นก็ฟันธงเลยครับว่าถ้าเกิดเราอยากจะให้พืชเจริญเติบโตได้ดีน้ำเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้น้ำจึงเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตของพืชนั่นเองนะครับสรุปง่ายๆแบบนี้กันเลยนะครับเป็นการเช็คเลยนะครับว่าพวกเราเนี่ยที่เข้าใจกันเนี่ยนะครับมีหลักฐานมายืนยันไหมมีแล้วนะครับแล้วก็มาลองตอบคำถามกันดูสักเล็กน้อยครับสัก2ข้อหนูตอบได้ มานะครับ1บอกว่านักเรียนคิดว่าถ้าต้นไม้ขาดน้ำเป็นเวลานานจะเกิดผลอย่างไรนานขนาดไหนนานแบบ2วันหรือ10วันโอ้ถ้า2วันยังพอแบบแบบว่าเปลี่ยนไปนิดเดียวนะนะคะเหี่ยวนิดเดียวแต่10วันเป็นไงเหี่ยวเฉาเลยครับเป็นระยะเวลานานมากเนี่ยเหี่ยวเฉา เหี่ยวเฉา แล้วถ้าเหี่ยวเฉาแล้วยังไม่ยอมให้น้ำอีกแล้วก็น่าจะจบที่การตายนั่นเองครับ <laughs> ต้นไม้ร้องก่อนตาย ไปแล้วนะฮะไม่ยอมให้น้ำเนี่ยใจร้ายเห็นไหมแต่ว่าก็เพื่อความรู้นะครับนะฮะเป็นไงต้นไม้ตายมุกมาเข้าฝันด้วยนะทำฉันทำไม <laughs> นะฮะโอเค2ครับถ้าครูให้นักเรียนเลือกปลูกระหว่างพืชที่ต้องการน้ำมากเช่น ต้นข้าวโอ้โหปลูกในดินเหนียวน้ำนี่เจิ่งนองเลยครับ กับพืชที่ต้องการน้ำน้อยเช่นต้นตะบองเพชรนะครับนักเรียนจะเลือกปลูกพืชชนิดใดเพราะอะไรอันนี้เนี่ยนะครับครูแม็กก็ไม่บังคับนะใครอยากปลูกต้นข้าวก็ปลูกได้เลยนะครับหนูชอบต้นข้าวค่ะครูแม็กครับผมชอบต้นตะบองเพชรครับอันนี้แล้วแต่คนชอบได้ทั้งหมดเลยครับแล้วก็เหตุผลของแต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันไป ต้นตะบองเพชรเนี่ยมันเป็นไม้ประดับสวยงามต้นเล็กๆน่ารักอาจจะปลูกหน้าบ้านต้นใหญ่ก็ได้ใช่ไหมครับปลูกไว้เพื่อความสวยงามส่วนต้นข้าวปลูกแล้วก็สามารถเกี่ยวข้าวเอาไปขายก็ได้เอามากินก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับว่านักเรียนนะครับจะเลือกปลูกนะครับพืชชนิดใดแต่สิ่งที่ต้องไม่เหมือนกันเมื่อกี้เหมือนกันคือจะเลือกอันไหนก็ได้ใช่ไหมมีประโยชน์ทั้งคู่แต่สิ่งที่ต้องไม่เหมือนกันก็คือปริมาณน้ำครับปริมาณน้ำนะครับต้นข้าวเนี่ยต้องการน้ำเยอะมากนะครับน้ำต้องท่วมเลยท่วมเลยนะครับถ้าขาดน้ำไปไงตายนะครับส่วนต้นตะบองเพชรเนี่ยเราทราบดีว่ามันเจริญเติบโตในทะเลทรายใช่ไหมครับแต่ว่าน้ำหายากไหมหายากดังนั้นถ้าเกิดเราให้น้ำนะครับในปริมาณที่น้อยๆมันอยู่ได้ครับแต่ให้น้ำมากเกินไปแบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวเป็นไงอะไรเน่านะรากเน่านึกออกไหมครับก็ต้องให้ปริมาณน้ำที่เหมาะสมนั่นเองนะครับเพราะในความรู้นะครับในคาบเรียนนี้ก็เป็นหลักฐานที่มายืนยันชัดเจนนะครับว่าต่อไปนี้เราจะบอกใครก็ตามนะครับว่าน้ำเนี่ยนะครับเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตของพืชเนี่ยเราพูดได้อย่างมั่นใจแล้วเพราะเราเป็นไงทดลองทดสอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะตอนนี้ก็สรุปได้ว่าทั้งแสงและน้ำนั้นขาดไม่ได้ต้องได้รับในปริมาณที่เหมาะสมขึ้นอยู่กับชนิดของพืชด้วยนะครับและในคาบเรียนหน้านะครับเราก็จะมาศึกษากันต่อว่านอกจากปัจจัยนะครับในเรื่องของน้ำและแสงแล้วจะมีอะไรเพิ่มเติมใครที่อยากรู้ล่วงหน้านะครับก็ไปอ่านกันมาก่อนได้เลยครับกับหนังสือ วิชาวิทยาศาสตร์ป.2 นะครับเล่มที่ 1 ของอักษรนะครับอ่านมาแล้วก็มาพบกับครูแม็กได้ใหม่ในคาบเรียนหน้านะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education